สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
ตอนนี้ทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับก็พาเพื่อนๆมาพบกับอีกหนึ่งผู้เพาะเลี้ยงนะครับนก หงส์หยกนะครับแล้วก็นกหงส์หยกสายประกวดหรือว่านกหงส์หยกอังกฤษนะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยนะครับกับผู้ชายท่านนี้นะครับแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักชื่อนะครับเดี๋ยวให้บังได้แนะนำตัวเองครับ
ครับผม Aravie Yarangwong ครับ
ครับผมตรงนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเขตไหนของ
อยู่มีนบุรีครับ
มีนบุรี
มีนบุรี
ตรงนี้เรียกว่าเป็น
ชุมชนอันหุดาครับ
ชุมชนอันฮูดานะครับก็เดี๋ยวขอเรียกง่ายๆแล้วกันก็ขอเรียกว่า
ใช่ครับ
บางอาลวี
ครับ ได้ครับ
ก็ จำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะครับหลายๆคนที่เคยเห็นในการจัด งานประกวดนกหงส์หยกนะครับอาจจะคุ้นเคยนะครับก็ให้รู้จักไว้ก่อนว่าชื่อว่าบางอาลวี
ครับ
เดี๋ยวเรา จะมาพูดคุยว่าความเป็นมาในการเริ่มต้นเลี้ยงนกหงส์หยกเกิดขึ้นได้ยังไงครับบัง
ตอน ฉันเริ่มเลี้ยงจริงๆอ่ะตั้งแต่สมัยเรียนมต้น ไปเดินสวนจะรู้จักก็เห็น
ครับผม ครับ
นกแต่ฉันน่ะชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ไปเห็นนกนี่มันนกอะไร
อ่า
สวยสีสันเยอะแต่สมัยก่อนก็ไม่เยอะเหมือนสมัยนี้นะ
ครับ ใช่ครับผม
ฉันก็ศึกษาเรื่อยเรื่อยแล้วก็ไปเห็นหงส์หยกอังกฤษ
อืมครับ
ไปเห็นใน ไม่รู้ว่าทันก็บอกไอ้ เว็บไซต์ไอ้อะไรอะ Bird Lover สมัยก่อนใช่ใช่มันจะมีห้องของ
เบอร์เลเบอร์ ครับผม
BBT Family ใช่
Family ครับ
ก็เข้าไปศึกษาดูแต่สมัยนั้นน่ะยังไม่ได้เลี้ยงแบบจริงจัง
อืม ครับ
ก็เลี้ยงมั่งไม่ได้ลูกเลยเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงไปแล้วก็หยุดหยุดไป จนเรียนจบ
อืมก็แสดงว่าหลายหลายปีอยู่
ใช่ใช่หลายหลายปี
ครับ
แล้วก็พอเรียนจบก็ทำงานพอเริ่มมีทุนก็เริ่มหามาเลี้ยง
อืมก็คือตอนนั้นที่เรา
ใช่
เริ่ม ที่จะเอานกอังกฤษมาเลี้ยงเนี่ยก็คือตอนนั้นที่เราเห็นเนี่ยก็คือสนใจในสีสันความแปลกใหม่
ใช่สนใจในโครงสร้างว่านกอะไรทำไมหน้ามัน
หน้ามันใหญ่
ใหญ่ใช่ตัวใหญ่
ครับ
ใช่เห็นมันแปลกอะปกติเราเห็นตามตลาดตามอะไรตัวมันเล็ก
ก็จะเป็นฮอลแลนด์
ใช่หน้าเล็กๆใช่
ครับผม อันนั้นตอนนั้นที่เราซื้อมาที่เป็นนกหงส์หยกอังกฤษตอนนั้นนะราคาแพงไหมที่เรา ซื้อมา
สมัยนั้น ที่เริ่มมันก็ไม่แพงแต่มันก็เป็นเกรดที่ยังไม่ได้ดีอะไรใช่
อืม ครับก็เป็นเกรดกลางๆที่มีขายอยู่ตามท้องตลาด
ใช่ที่มีตาทั่วไป
อ่า ไม่ใช่เกรดที่เขาเอาไปประกวดกัน
ใช่ครับ
ซึ่งเกรดที่เขาเอาไปประกวดเดี๋ยวเรา จะพูดเราจะอธิบายให้ฟังเพราะว่าฟาร์มที่เนี่ยมีทั้งอังกฤษสายประกวดแล้วก็มีทั้งฮอลแลนด์ด้วยนะครับแต่อันนี้เราได้พูดถึงความเป็นมาก็คือด้วยกับเสน่ห์ของนกหงส์หยกเนี่ยคือเราไม่แบ่งแยกก็คือเสน่ห์ของนกหงส์หยกเนี่ยคือมันมีสีสัน
ใช่ ใช่
ความสวยงามในตัวของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
บางคนเห็นแล้วก็อาจจะหลงรักอาจจะอยากจะ นำมาเลี้ยง ดูแล้วก็มีสีสันมีความเพลิดเพลินด้วย ก็คือตอนนั้นเราก็เรียนไปด้วยเลี้ยงไปด้วยก็ยังไม่ค่อยเขาเรียกยังไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่เลี้ยงตามภาษาเด็ก
อ่า
เด็กอยากเลี้ยงอ่ะใช่
อยากเลี้ยงครับผมแล้วเรากลับมาจริงจังได้ยังไงครับในการเลี้ยงนกหงส์หยก
ก็ ไป เห็นเขามันมีสีใหม่ๆอ่ะตอนสมัยนั้นมัน
อืมครับ
ช่วงมีอะไรTCB
อืมครับผม
มีฟอลโล่มีอะไรมันสีมันหลากหลายกว่าสมัยก่อน
ครับ อืม ก็คือเริ่มแรกในนกหงส์หยก <coughs> อาจจะมีสีธรรมดาสีเขียวสีเหลืองสีฟ้า
ใช่ ใช่
อะไรประมาณนี้ที่เราเห็นโดยทั่วไป
ใช่ครับ
แต่เมื่อประมาณ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย หรือว่ามากมากกว่านี้ก็จะมีเขาเรียกมีคนที่เขาพัฒนานกหงส์หยกในสีสันที่มันหลากหลายขึ้นแล้วก็นำนกจากต่างประเทศเข้ามาพัฒนาในเมืองไทย
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ TCB ก็ Texas Clear Body ในกลุ่มของ Rainbow ก็มี ในกลุ่มของพวกนกวิงพวก FBG แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Follow แล้วก็ ในกลุ่มอื่นๆผมอาจจะนึกไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็ เราก็กลับมาให้ความจริงจังในการเลี้ยงนกใช่ไหม
ใช่ครับมาจริงจังได้ประมาณปีกว่าๆเนี่ยแหละครับ
ปีกว่าๆ
ใช่
ซึ่งปีกว่าๆที่เรามีความจริงจังในการเลี้ยงคือเราสนใจในกลุ่มสีไหนเป็นหลักในนกหงส์หยกที่เราพัฒนา
ความชอบส่วนตัวเลยผมชอบนกหลังสีเทา
หลังสีเทา
ใช่จะเป็น mutation ไหนมารวมก็ได้แต่ขอให้มี
ครับ
wing อยู่ในตัวเพราะผมชอบนกหลังสีเทาสีมัน
อืม
soft ลง
ครับ
กว่านกหลังดำใช่
ก็ ชอบความนุ่มนวล
ใช่ใช่
ในสีนกไม่บางคนอาจจะชอบความ dark ความเข้ม
ใช่
บนหลังปีกบางคนอาจจะชอบความนุ่มนวลดูแล้วสบายตา
ใช่ครับ
เหมือนอย่างกับเราเราก็ชอบความนุ่มนวลก็หลักๆก็จะเป็น
ใช่
ในนกตัวนั้นๆที่เราเลยในนกตัวนั้นๆที่เราเลี้ยงก็จะมีความเป็นวิงอยู่ด้วยแฝงอยู่
ใช่ ใช่ครับ
เพื่อให้
ถึงยังไม่แสดงออกก็อย่างน้อยต้องมีแฝงไว้
อืมเพื่อให้
เวลาทำชั้นต่อไปก็มีโอกาส
อืม
ได้ตามจินตนาการของเรา
ให้มันเขาเรียกว่ามีโอกาสที่ให้สีมัน soft ลงมา
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่าความ soft ของสีหรือว่าความเป็นหลังเทาของตัวนกเนี่ยมันมีเสน่ห์ยังไงบ้าง
ครับ
แล้วนอกจากฮอลแลนด์แล้วเราก็ทำอังกฤษด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ในการทำอังกฤษกับฮอลแลนด์มันมีความแตกต่างกันมากไหมในการเลี้ยง
ความคิดผมว่าเหมือนกันแทบไม่ต่างกันเลยใช่
อืมครับ เพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าเลี้ยงอังกฤษเนี่ยยากบางทีเลี้ยงแล้วไม่ได้ผลผลิตไม่ได้ลูกบางทีเลี้ยงแล้วก็เขาเรียกว่านกไม่ยอมผสมพันธุ์กันอันนี้เราจะให้ความรู้กับคนที่สนใจยังไงดีในการเลี้ยงอังกฤษนกอังกฤษ
อืม มันเหมือนกันสำคัญที่อายุนกอะครับที่จะเริ่มเอามาเข้าทำใช่
อืม ครับ ประมาณไหนมันถึงที่จะเหมาะสมในการเข้าคู่นกอังกฤษ
ผมใช้ตั้งแต่1 ปีขึ้นไปเลยครับอายุ
อย่างน้อย1
ใช่
ปีสำหรับผู้เมีย
ใช่มันจะช้า ใช่ครับทั้งผู้ทั้งเมีย
อ๋อครับผมแล้ววิธีการเข้าคู่เนี่ยบางคนเขามีเทคนิคในการเขาเรียกว่าถอนขนตูด อันนี้เราต้องทำไหมหรือว่าเราปล่อยเขาตามธรรมชาติคล้ายกับฮอลแลนด์
ใช่ ต้องทำแต่ผมจะเข้าคู่ให้เขารักกันก่อน
อืมครับ
พอเขาเริ่มเข้ารังผมก็จะถอน
อ๋อก็คือถอนสาเหตุที่ถอนเนี่ยเพื่อ
ใช่ มันผสมติดง่ายเพราะว่าขนมันจะยาวกว่าฮอนนกฮอลแลนด์นะครับใช่
อืมครับผมซึ่งบางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเออ ความแตกต่างระหว่างอังกฤษกับฮอลแลนด์เนี่ยมันยังไงบ้างเพราะบางที ฟังจากที่เราพูดอาจจะนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวเราไปดูด้วยว่า อังกฤษสายประกวดแท้ๆมีลักษณะเป็นยังไง ซึ่งหนึ่งปีที่ผ่านมาก็คือเราได้ไปงานประกวดนกมาด้วยทั้ง อังกฤษและก็ทั้งฮอลแลนด์
ครับ ใช่ครับ
อันนี้พูดถึงการตัดสินใจในการ ไปงานประกวดหน่อยอะไรที่ทำให้เราไปงานประกวดนก
อืมไอ เราถ้าเราเลี้ยงอยู่กับบ้านเลี้ยงผสมอย่างเดียวเลี้ยงไม่ได้ออกไปงานไปเจอเพื่อน
อ่าครับ อืม
เราก็ไม่เห็นว่าเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว
อืมครับผม
ใช่พอเราได้ออกไปแล้วก็ไปเห็นนกว่าเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วก็กลับมาทำของเราเพื่อที่จะไปแข่งขันกับเขาในสนามต่อไปอะครับ
อ่า ครับ อืม อืมครับผม
ใช่
ก็เหมือนกับไปเขาเรียกว่าไปเปิดมุมมองใหม่ๆในการเลี้ยงนก
ใช่ครับ
บางทีเราเลี้ยงอยู่กับบ้านเราก็จะเห็นว่าของเราสวยอยู่คนเดียว
ใช่
<laughs> เพราะบางที
ไม่มีเปรียบเทียบใช่
อ่า ก็คือบางทีไปเห็นนกของคนอื่นๆว่าเขามีการพัฒนา
ใช่ครับ
มีการเลี้ยงในเรื่องของสีสันโครงสร้างยังไงบ้างเราจะได้เขาเรียกว่านำเทคนิคของคนอื่นหรือว่านำสิ่งที่เราไปเห็นมาจากงานประกวดเนี่ยกลับมาพัฒนา
ใช่ ใช่ครับ
ของเราเอง แล้วเป็นยังไงบ้างกับงานประกวดนกที่เราไปมากี่งานไปมาที่ไหนบ้างในงานประกวดนก
ไปมาถ้าหงส์หยกฮอลแลนด์ก็ไปมา3
อ่า
งานครับ
สามงานที่ไหนบ้างอาที่แรกที่ไป
เริ่มที่ไปก็ ธัญญาปาร์คศรีนครินทร์ครับสนามแรกเลยใช่
ธัญปาร์คสิ เป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศหน่อยครั้งแรกที่ไปที่นั่น
ตื่นเต้นเลยบางเพราะ
วันนั้น
นกไอ้นั่นก็เตรียมไม่ค่อยดีวันนั้น
ครับ
ใช่ไป
วันนั้นเตรียมนกไปกี่ตัวครั้งแรก
สองตัวมีใช้ได้สองตัวที่เราคิดว่าใช้ได้นะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า
อ่าครับ แล้ววันนั้นผลเป็นยังไงบ้างสองตัวที่นำไป
ก็เข้าห้าตัวสุดท้ายทั้งสองตัว
ครับ
แล้วก็ติดรางวัลตัวเดียว
ติดรางวัลตัวเดียว
ใช่
ก็ถือติดรางวัลนี่คืออันดับที่
งานนั้นน่าจะที่สามสนามแรกใช่ที่สาม
น่า สนามแรกก็คือติดรางวัลอันดับที่สาม
ใช่ และสองตัวที่ไปเนี่ยคือลงในคลาสเดียวกันด้วย
การเดียวการเดียวนี่
ใช่เพราะนก ใช่วิ่งหน้าเหลืองฉันจำได้เลยฉันไปวิ่งหน้าเหลืองตัวผู้ตัวตัวเมียตัว
วิ่งนะ ครับก็แสดงว่าเหมือนก็ไปตัดขากันเอง
แล้วเข้ารอบทั้งคู่ ใช่หน้าไปตัดขากันเอง
ครับผมถ้าเราเลือกนกไปคนละคลาสมันก็มีโอกาส
มีโอกาสใช่
อันนี้ก็เหมือนกับว่า เรา นำนกไปในคลาสเดียวกันมันก็โอกาสลุ้นมันก็น้อยลง
ใช่
ก็ถือว่าก็ยังได้ไปต่อ
ใช่ใช่
อย่างน้อยๆก็ยังได้รางวัลกลับมาอันนั้นคืองานแรกแล้ว
ใช่ครับ
งานต่อมา
งานต่อมาน่าจะหงส์หยกอังกฤษที่เซ็นทรัลพระรามสอง
อ่า เป็นยังไงบ้างการประกวดอังกฤษกับฮอลแลนด์แตกต่างกันไหม
ใช่ โอ้โหต่างกันเยอะ
อ่า
เขาเพราะว่าตัดสินเขาตัดสินโดยภาพรวม
อืมครับ
ภาพรวมมันไม่เหมือนหงส์หยกฮอลแลนด์ตรงที่ว่าหงส์หยกฮอลแลนด์จะดูละเอียดแบบ
อืม
ไอ้นั่นทีละตัวแบบละเอียดมาก
ครับอืม
อย่างสายประกวดเขาดูโดยรวมเนี่ยแต่กรรมการเขาชำนาญด้วยแหละ
อืมครับผม
ไม่ใช่ว่าเขานั่นหรอก
อืมก็คืออาจจะมีเขาเรียกว่าอาจจะมีการมุมมองการให้คะแนนที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อย
เขาชำนาญ ใช่ใช่ใช่ครับ
ซึ่งในอังกฤษเราก็ติดรางวัลเหมือนกัน
ใช่มีติดรางวัล
อืมตอนนั้นอังกฤษเอาไปงานประกวดกี่ตัว
สองตัว
สองตัว
ใช่
ติดรางวัลทั้งสองตัว
ติดรางวัลทั้งสองตัว
ได้อันดับ
ที่หนึ่งตอนนั้นสแปงเกิล เพศเมียตัวหนึ่ง
เพศเมียกับ
แล้วก็ที่สาม หลังน้ำตาลรวมสนามนั้นรวมแฟนซีด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้
อ่าแต่ก็ได้ที่สามมา
ใช่แต่ ที่สามใช่ครับ
ก็คือ วันนั้นนำนกไปกี่ตัวอังกฤษ
สองตัว
สองตัวได้สองรางวัล
ใช่ครับ
การันตีถึงคุณภาพของการเลี้ยงและก็การคัดสรรสายพันธุ์ที่จะมาพัฒนาหรือว่ามาต่อยอดนะครับในการเลี้ยงนกหงส์หยกอังกฤษหรือว่านกหงส์หยกสายประกวด
ครับ
หลายๆคนก็อาจจะพูดว่าอังกฤษสายประกวดนะครับ
ใช่
ก็ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราพาไปดูวิธีการเลี้ยงนะครับแล้วก็
ได้
การพัฒนาทั้งนกหงส์หยกอังกฤษแล้วก็นกหงส์หยกฮอลแลนด์ด้วย
ได้
ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงนี้ก็เป็นก็ได้เป็นฟาร์มเล็กๆแล้วกัน
เรียกว่าไอ้นี่ดีกว่าโฮมบีทโฮมบีท
home เป็น home breed home breed
ใช่ ไม่ได้ถึงกับฟาร์ม
ต้องบอกว่าที่เนี่ยมีชื่อฟาร์มด้วยเราใช้ชื่อว่า
YRW Budgerigars
YRW Budgerigars
ใช่
จำชื่อนี้ไว้ให้ดีการันตีในเรื่องของคุณภาพอ่ะเดี๋ยว ให้พาเข้าไปดูนกเลยแล้วกัน
ครับได้
Home Breed Home Breed นะครับ Home Breed นี่ก็จะคล้ายๆกับโฮมโปรโฮมโปรจะใหญ่หน่อย
<laughs> ขอโปรใหญ่หน่อย
โฮมบีดก็จะประมาณนี้เล็กๆแต่เต็มไปด้วยคุณภาพเอาอังกฤษก่อนดีกว่า
ได้
อังกฤษคู่ไหนดีเอาดูเป็นบางคู่แล้วกันเพราะว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างที่
ใช่
จะร้อน
ครับ
นกอาจจะยืนไม่ค่อยสวยอาจจะออก
ใช่
หอบๆหน่อยเอาคู่นี้ก็ได้คู่กลาง
คู่นี้ก็ได้ใช่ครับ
คู่กลางนี้ก็เป็นตัวใกล้นี่เป็นตัวเมียนะ
ใช่ครับ
วิธีการดูเพศก็เหมือนกับ
ฮอลแลนด์เลยเหมือนกันใช่ครับ
ฮอลแลนด์ ตัวผู้ก็จะออก
จมูกสีน้ำเงินใช่สีฟ้าสีน้ำเงินใช่ครับ
สีฟ้าน้ำเงินเข้มๆ ตัวเมียก็จะเป็นสีเนื้อ
ใช่
หรือเป็นสีน้ำตาลแก่เวลาที่เขาอายุมากขึ้น
ใช่ครับ
อันนี้ให้เราอธิบายให้หน่อยคืออังกฤษสายประกวดลักษณะเขาจะประมาณไหน มันแตกต่างกับ อังกฤษที่มีตามท้องตลาดยังไงบ้าง
อย่างแรกโครงสร้างครับ
โครงสร้าง
โครงสร้างมันจะมีหน้าอกมีหัว
ครับ ครับ
มีลำตัวที่ยาวขึ้นมา
อ่า
ใช่มีหน้าที่กว้าง
อืม
ครับ
ก็คือเขาเรียกว่าโครงสร้างค่อนข้างที่จะใหญ่
ใช่ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าหน้าจะบานๆหน่อย
ใช่ใช่
ขนเขาก็
จะยาว
จะยาวจะฟูถ้านกตามท้องตลาด
ใช่
บางทีเราไปเห็นว่าเป็นนกอังกฤษอะบางที ตัวเขาก็อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่านี้
ใช่
หัวเขาอาจจะไม่ค่อยบานเท่าไหร่
ใช่ครับ
อาจจะคล้ายๆกับลูกครึ่งแต่ก็มีแบบเขาโครงคล้ายกับอังกฤษใหญ่กว่าฮอลแลนด์
ใช่ครับ
แต่โดยส่วนมากแล้วที่เขาเอาไปประกวดก็ลักษณะประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับประมาณ
อืม แล้ว สมมุติว่าเราเลี้ยงอังกฤษเราอยากไปประกวดเนี่ยเราเตรียมนกประมาณไหนคล้ายกับฮอลแลนด์ไหมหรือว่าเราจะต้องเตรียมนกที่
ต้องเลิก
มีวิธีการมากกว่า
มากกว่าใช่
ยังไงบ้าง
อย่างอังกฤษก็ก่อนสัก2 เดือนผมจะเก็บหางหมดเลย
อ่าครับ
เก็บหางออกหมดเลยคือถอนมันนั่นแหละเพื่อที่จะไล่หางใหม่
อ่า อ๋อ
ใช่
ครับ แล้ว
แล้วก็เตรียมอาบน้ำแล้วก็เลี้ยงแยก
อืม
สองตัวก็ได้เพราะมันจะไม่ค่อยกวนกันเหมือนฮอลแลนด์
อ่า
กรงละสองตัวได้
แล้วเราต้องซ้อมเขายืนไหมต้องซ้อมในบล็อกไหม
ซ้อมครับใช่ซ้อม
ซ้อมใช้เวลานานไหมในการซ้อม
อย่างหงส์หยกอังกฤษน่าจะใช้น้อยกว่าฮอลแลนด์เพราะความซนเขามันน้อยใช่
อ๋อก็คือลักษณะนิสัยอังกฤษเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะนิ่ง
ใช่ครับ
ไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยบินเหมือนฮอลแลนด์
ใช่
ในการฝึกยืนค้อนอาจจะใช้เวลาน้อยกว่าฮอลแลนด์
ใช่ครับ
แต่วิธีการ
คล้ายๆกัน
การเตรียมนกค่อนข้างที่จะมากกว่าฮอลแลนด์ในเรื่องของการทำความสะอาดการถอนหางให้หางเขาขึ้นใหม่
ใช่ ใช่ให้สมบูรณ์ที่สุดใช่
อ่า เราก็เขาเรียกว่าเราก็ต้องกะระยะเวลาให้ดี
ใช่
ก็อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ2เดือนถอนขนฮะถอนขนเขาเรียก
ใช่ ใช่ครับ
ขน หางหางหลักเขาเรียกหางชัย
ใช่แต่ถ้าผมคือถอนหมดเลย
อ่า ถอนหมดเลยทั้งหางชัยทั้งหางหน้าออกหมด
หมด ใช่ ทั้งชุดใช่ครับ
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะ2 เดือนใช่ไหม
ประมาณ2 เดือนหางแล้วก็ก่อนงานเดือนหนึ่งจะป้อยเก็บป้อย
เก็บปอย
ถอนหมดหมดออกเหมือนกันออกออกหมดใช่ขึ้นใหม่ให้สมบูรณ์ที่สุดใช่
ให้เขาขึ้นใหม่ อ๋อครับผม อ่า ก็วิธีการเตรียมในนกอังกฤษก็ประมาณนี้
ใช่ครับ
หลักๆก็ประมาณนี้หรือบางคนอาจจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันไป
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นเป็นอังกฤษสายประกวด
ใช่
อ่า แล้วก็มีฮอลแลนด์ด้วยอันนี้ ฮอลแลนด์ก็ที่เราทำไว้มีอะไรบ้างฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ที่ทำไว้ก็ กลุ่มวิงอะครับกลุ่มวิง
ในนกกลุ่มวิงอย่างคู่นี้เลยแล้วกันคู่ที่กล้องจับอยู่เนี่ยอันนี้
ใช่ ตัวผู้เป็น TCB Split Wing
อ่า
Split Wing ใช่ ตัวเมียเป็น TCB Wing เลยครับ
อ๋อก็ทั้งสองตัวก็มีเลือดวิงทั้งคู่
ใช่ครับ
อันนี้ที่เราอยากจะได้ผลผลิตมันเป็นแบบไหนที่เราคาดหวังไว้
TCB Wing เหมือนตัวแม่ใช่
TCB Wing เหมือนตัวแม่ตัวแม่ก็คือตัวที่อยู่ด้านล่างนะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็คืออย่างที่เราคุยกันก็คือเราชอบที่มันเป็นสี
รังสีเทาใช่
หลังสีเทาก็จะออกดูแบบซอฟต์ๆหน่อย
ใช่ครับ
ดูแล้วก็คือเขาเรียกว่า มันทำให้อารมณ์ของเรา บ่งบอกถึงผู้เลี้ยงได้สีเทาๆก็เหมือนกับคนเลี้ยงก็จะเป็นคนที่มีอารมณ์สุขุมนุ่มลึก
ใช่
เหมือนอย่าง ตัวตนของเราที่เราทำนก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเลี้ยงนกมันบ่งบอกถึงคนเลี้ยงได้นะว่าเอ้ยแต่ละคนมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง
ใช่
อันนี้คู่ด้านล่างก็เหมือนกันนะเป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็น Recessive Clear Wing
Recessive clear wing
ใช่ Clear Wing หรือ Grey Wing เป็นหลังเทาอะครับ
ตัวผู้ก็เป็น
ผมก็ ตัวผู้ก็เป็น Recessive Wing เหมือนกัน
ทั้งคู่ อันนี้ก็มันสวยคนละแบบนะเพราะว่า recessive โดยปกติแล้วหลังเขาจะเข้ม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็สีตัวเขาก็จะตัดกันก็ค่อนข้างที่จะเข้มหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เราก็มาใส่ wing ก็ทำให้มันมีความ
ใช่ smooth ลงใช่
ละมุน
smooth ลง
ก็แค่เรียกว่ามันสวยคนละแบบ ก็คืออันนี้เราเพิ่งจะจับเขาเข้าคู่กัน
ใช่
ไอ้ที่เราเพิ่งจับเขาเข้าคู่เนื่องจากว่า อากาศ
มันอากาศร้อนใช่แล้วนกผัดขนด้วยอะไรด้วย
อ๋อครับผม
ใช่
ซึ่งจริงๆอากาศช่วงนี้ก็ ไม่เหมาะกับการเข้าคู่นกเท่าไหร่เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อน
ใช่
ก็คือหลักๆเลย พอหมดร้อนเริ่มเข้าสู่ฝนเนี่ยก็คือเหมาะที่จะจับนกเข้าคู่กัน
ใช่ครับ
เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือนกอากาศก็ไม่ค่อยร้อนด้วยเพราะบางทีอากาศร้อนๆเนี่ยเราจับนกเข้าคู่ก็บางที ผลเสียมากกว่าผลได้
ใช่มากกว่าผลได้ใช่ครับ
บางทีไข่มาบางทีก็ไม่ค่อยมีเชื้อ
ใช่มีเชื้อก็ตายตายโคมใช่ครับ
บางที ตายโคม บางทีก็ ผลผลิตลูกออกมาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วย
ครับ
เพราะอย่างที่เห็นนะก็คือบางคู่ก็ยังไม่มีกล่องฟักด้วย
ใช่
ไม่อย่างกับคู่ล่างที่กล้องจับอยู่ก็ยังไม่ได้ใส่กล่องฟัก
ใช่ครับเข้าคู่ไว้ก่อน
เข้าคู่สาเหตุเข้าคู่ไว้ก่อนเพื่อ
ให้นก รักกันก่อนนะครับใช่
ครับผม
ยังไม่รีบแขวนรังบางทีแขวนรังตัวเมียหวงรังก็จะไล่ตีตัวผู้บ้าง
อ๋อแล้วเรามีเทคนิคในการเข้าคู่ไหมเราใส่นกยังไงใส่พร้อมกันตัวผู้เข้าก่อนตัวเมียเข้าก่อนหรือยังไง
ใส่ตัวผู้ก่อนผมจะใส่ตัวผู้ก่อนสัก2-3 วันก็ได้ให้ตัวผู้เป็นเจ้าถิ่นอ่ะ
อ่า อ๋อครับผม
ใช่
แล้วก็คอยใส่ตัวเมีย
ใช่พอใส่ตัวเมียไปเขาก็จะคึกไอ้นั่นเลยใช่
ก็เหมือนว่าเหมือนครับตัวผู้เป็นเจ้าบ้านอยู่แล้วพอตัวเมียเข้ามาเนี่ยก็คือ ก็จะไล่ตัวเมีย
ใช่
เหมือนว่าเป็นเทคนิคง่ายๆในการเข้าคู่ซึ่งแต่ละคนก็มีเทคนิคแตกต่างกัน ก็เขาเรียกว่าเราก็สามารถใช้เทคนิคให้มันเหมาะสมกับตัวเราซึ่งของเราเราถนัดแบบนี้
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเวลาเข้าคู่นกในเรื่องของอาหารเรา มีอาหารที่พิเศษไหมหรือว่าอาหารปกติธรรมดาทั่วไป
ก็ทั่วไปนะผมใช้ก็
อืม
มิลเลต
ครับ
มิลเลตกับข้าวลายเลยสองอย่างแค่นี้ใช่ครับ
อ๋อใช้แค่สองอย่าง มาซื้อมาผสมเอง
ซื้อมาผสมเองใช่
ผสมประมาณไหนบอกได้ไหมก็หรือแล้วแต่กะเอา
ไม่ได้ไอ้ที่ผมใช้ประจำก็ ห้าต่อหนึ่ง
อ่า
มิลเลตห้า
ครับ
ข้าวลายหนึ่ง
อ่า
ใช่
ก็ไปกะกันเอาเองมิลเลตห้าห้าอะไรไม่รู้
ใช่
<laughs> ตอนหนึ่ง
แล้วแต่ห้าห้า
<laughs> ครับผม
ถ้าห้าห้าห้าตัว
ห้าห้าขัน
ได้เหมือนกัน
พูดง่ายๆ millet ห้าขัน
ใช่
แล้วก็ข้าวลายหนึ่งขัน
ข้าวลาย ใช่
อย่างนี้ก็ได้ก็เพื่อนๆก็ไปกะเอาหรือก็แล้วแต่ตามสูตรของใครของมัน
ใช่ ครับ
อ่าแล้ววิธีการให้น้ำก็เป็นหลอดเนี่ยหลอดเล็กๆแล้วอากาศร้อนๆอย่างนี้นกกินพอน้ำ
ใช่ครับ พ่อครับเปลี่ยนเติมทุกวัน
ก็คือ วันต่อวันใช่ไหมที่เราเปลี่ยน
ใช่ ใช่
แล้วอากาศร้อนๆนี้เรามีการดูแลแบบพิเศษไหมสำหรับอากาศร้อนๆอย่างนี้ หรือว่าดูแลปกติเหมือนทุกฤดู
ก็ปกติครับใช่
ครับผม
เพราะว่าลมมันก็มีลมโกกทั้งวันอยู่แล้ว
อืม ก็คืออันนี้ต้องบอกว่าเป็น home breed เล็กๆ
ใช่ครับ
ก็คือบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมเลี้ยงนกแค่นี้ก็คือเลี้ยงตามความเหมาะสมของเราด้วยซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้เลี้ยงนกอย่างเดียวเรามีงานประจำ
ใช่ ใช่ครับ
ทำงาน คือสัปดาห์หนึ่งทั้ง5วันบางทีก็6วันด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
ก็อาจจะไม่มีเวลา มากในการดูแลนกแต่เดิมๆเราเป็นคน ชอบรักสัตว์
ใช่
ชอบเลี้ยงนกอยู่แล้วก็เลย มีงานประจำแล้วก็เลี้ยงนกด้วยก็เลี้ยงเท่าที่เราจะดูแลได้
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะกับสิ่งที่เราทำซึ่งบางคนเนี่ยอยากจะเลี้ยงก็จริงๆเราไม่ต้องเลี้ยงนกในจำนวนที่มากก็ได้เราแค่เลี้ยงเท่าที่เราดูแลได้อย่างที่เราทำอยู่มีทั้งหมดกี่คู่ นกที่ทำอยู่
กรงพ่อผมมีแค่เก้ากรงนะครับขึ้นทำเต็มที่ก็ได้แค่
ก็คือ อ๋อ
ทีละเก้าคู่
ก็คือเราทำแค่มีกรงพ่อแค่9ใบ
ใช่ครับ
ทำทีละ9คู่มีทั้งอังกฤษกับฮอลแลนด์แล้วเราทำยังไงอะเวลาที่เราขึ้นทำใช้การสลับกันเลย
ใช่ ใช้การสลับใช่วน
อ่า
บางทีก็สองข้อก็เปลี่ยนเอาอีกคู่หนึ่งเข้าบางทีก็ข้อเดียวก็เปลี่ยนละ
อืม อ๋อ
เอาให้นกได้พักเยอะเยอะที่สุดอ่ะ
อ่าก็คือเราไม่ได้รีบในการทำผลผลิต
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ก็คือบางทีเราก็แต่ละคู่เราอาจจะให้เขา มีลูกประมาณ2ครั้งหรือว่าครั้งเดียวแล้วเราก็ผลัดเอานกที่เราพักไว้มาทำ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ก็คือจะสลับอย่างเงี้ยนกก็นกไม่โทรม
ใช่
นกก็ได้พักผ่อนด้วย
ใช่
อันนี้ก็เป็นข้อดีในการเขาเรียกว่าในการบริหารในการจัดการเวลาให้มันเหมาะสมด้วยเพราะว่าเรา เลี้ยงบริหารเองคนเดียว
ใช่ครับดูแลคนเดียว
ให้น้ำให้อาหารแล้วเวลาเราไปทำงานนี่เราต้องให้
ใช่
เปลี่ยนน้ำให้อาหารเขานี่ตอนไหนเช้าหรือว่ากลับมา
ผมจะทำเย็นครับส่วนใหญ่จะทำเย็น
อ่า
กลับจากทำงานก็เข้ามา
ครับ
อย่างน้ำก็เปลี่ยนทุกวัน
ครับ
ล้างขวดทุกวันใช่
อ่า
อาหารก็ อาทิตย์ละครั้งเปลี่ยน
อ๋ออาหารนี่เราให้เป็นอาทิตย์
ใช่
อ๋อครับผม ส่วนในเรื่องน้ำนี่คือเรากลับมาก็เป็นทุกวัน
ใช่ครับ
ก็หลักๆก็กลับมาจากทำงานก็มาดูแลนก
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเลี้ยงนะครับและก็การเข้าคู่นกอันนี้เรามีกรงรวมด้วยเดี๋ยวโชว์กรงรวมหน่อย
ใช่ใช่
กรงรวมนี่เราก็ ใส่2ใบก็คือแบ่งกันระหว่างอังกฤษกับฮอลแลนด์
ใช่ครับ อังกฤษกับฮอลแลนด์ใช่ครับ
ด้านบนก็จะเป็นอังกฤษ
ใช่ครับ
ก็เป็นผลผลิตของเราที่ทำมานะ
ใช่
อันนี้ก็ประมาณอายุประมาณเท่าไหร่ที่เห็นอยู่
เต็มที่เลยก็7-8 เดือนประมาณ
7-8 เดือน
ใช่
ก็ถือว่ายังเป็นนกรุ่นไหมแบบนี้เรียกนกรุ่นไหม
เริ่ม นกรุ่นใช่ผมก็ยังไม่ได้ขึ้นทำ
นกรุ่น แต่ก็ ถ้าจะทำจริงๆก็ควรปล่อยให้เขามีอายุ1 ปีขึ้นไป
หนึ่งปีใช่
สำหรับนกอังกฤษนะครับอันนี้ก็ลักษณะเขาก็คือบางตัวก็อาจ จะโครงสร้างได้
ใช่
บางตัวก็อาจจะหน้าได้ มันมีรายละเอียด อีกเยอะ
ใช่ได้
ใน นกอังกฤษ
ใช่
ก็อันนี้เราให้ดูความแตกต่างก่อนว่าอังกฤษสายประกวดก็ประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วบางตัวเนี่ยเขายังไม่ได้ผัดขนเต็มที่
ใช่
เพราะว่าบางทีออกมาใหม่ๆอังกฤษกับฮอลแลนด์ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แต่พอเวลาเขาผัดขนเนี่ยก็คือ
ใช่
เขาจะมีความแตกต่างเลย หน้าเขาจะออก แล้วก็ลักษณะความสง่างามเนี่ยคือมันจะต่างกัน ก็คือในอังกฤษในสายประกวดเนี่ยสีสันเขาค่อนข้างที่จะน้อยกว่าฮอลแลนด์
ใช่น้อยน้อยกว่าครับ
หลักๆก็สีก็ประมาณนี้นะ
ใช่
ส่วนในฮอลแลนด์ด้านล่าง ก็จะมีสีสันค่อนข้างที่จะ หลากหลายโอ้โหสวยเนียนทุกตัว ซึ่งในนี้มีตัวที่ไปประกวดมาด้วยใช่ไหมในนี้มีไหม
ใช่ มีครับ
สวยสวยทุกตัวนะที่ผมเห็นเนี่ยคือนกค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าโครงสร้างดีแล้วก็สีสันก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม อันนี้เรามีการบำรุง เพิ่มเติมไหมหรือว่าเราเลี้ยงเหมือนกันหมด
มันก็ ผมก็ให้แคลเซียมจะติดกรงไว้ตลอดใช่
อ๋อข้อสำคัญคือ
ใช่
ต้องมีแคลเซียมติดกรงเอาไว้
ใช่ครับแล้วก็วิตามินก็ อาทิตย์ละหน
ครับเป็นวิตามินน้ำ
ใช่วิตามินน้ำใช่ครับ
อ๋อ หลายๆอันนี้เป็นผลผลิตที่เราทำขึ้นมาทั้งหมดเลย
ใช่
ก็โดยส่วนมากก็จะเป็นพวก TCB นะ
ใช่ครับตอนนี้เป็น TCB
TCB เป็นหลัก ก็คือที่เห็นอยู่ TCB นี่ก็แฝงวิงเอาไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแฝงวิงไว้
อืม ผมเห็นแล้วก็โอ้โห ใจละลายอย่างเงี้ยเวลา คนที่เขาชมคลิปอยู่เขาสนใจอันเนี้ยเรามีแบ่งอะในนี้ในพงบิน
ก็แบ่งได้
แบ่งได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใครที่ดูอยู่รีบทักหาบางอาราวีเลยนะ ซึ่ง นกที่เนี่ยมีไม่เยอะแต่บอกได้เลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความโดดเด่นมีความสวยงามก็คือหลักๆนกที่เห็นอยู่ส่วนมากจะแฝงวิงเอาไว้
ใช่ครับ
ใครต้องการสายนี้นะติดต่อบางอาราวีได้เลย มีทั้งหน้าขาว หน้าเหลืองหน้าโกลเด้น ส่วนมากก็จะเป็น TCB แล้วก็มี Recessive
ใช่
ลายสวยๆน่ารักน่ารัก ฝากเอาไว้นะครับอีกหนึ่งฟาร์ม
YRW
YRW
ใช่ครับ
ชื่อค่อนข้างที่จะยาวนิดหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวให้บังได้ฝากถึงสำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับหรือคนที่สนใจ อยากจะไปงานประกวดนกหรือบางคนที่ ยังไม่เข้าใจว่าไปงานประกวดนกแล้วจะได้อะไร
อืม
อยากให้บังได้ฝากถึงสำหรับคนที่สนใจหรือ คนที่ไปงานประกวดนกแล้วจะได้อะไรกลับมาบ้าง
สำหรับคนที่สนใจไปประกวด
ครับ
อย่างแรกอย่ากลัวก่อนเลยอย่าคิดว่านกที่เรามีอยู่สู้เขาไม่ได้
อืม ใช่ใช่หลายๆคนคิดแบบนี้เลย
ใช่
บางพูดมาอย่างนี้ ผมเห็นด้วยเลยหลายๆคนบอกว่าเอ้ยนกฉันสู้ไม่ได้หรอก
ใช่จะสู้ได้ไหมใช่
ไม่ไปประกวดดีกว่าอืม
อย่างแรกเราต้องเลิกกลัวก่อนเลย
อ่าครับ
ไปเดี๋ยวเราไม่ต้องหวังอะไรเราไป
อืม
เพื่อที่จะแบบไป เจอเพื่อนเจอพี่น้องที่เลี้ยงด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมครับ
แลกเปลี่ยนความรู้
ครับ
ใช่
อืม
มันมีประโยชน์ไอ้เรื่องของรางวัลเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแค่รองๆเลยอ่ะ
อืม
แต่เป้าหมายจริงๆคือไปหาความรู้ไปเจอพี่น้องใช่
ก็ อืม ครับ ก็คือไปงานประกวดเนี่ยนอกจาก เขาเรียกว่านอกจากจะไปเห็นนกของเพื่อนๆแล้วก็คือเหมือนเราได้ไปสร้างกำลังใจให้กันและกัน
ใช่
คือบางทีเราเลี้ยงนกอยู่คนเดียวมันอาจจะทำให้เราหมดไฟ
ใช่ ใช่
เวลามีงานประกวดก็เหมือนเราไปเติมเชื้อไฟในการเลี้ยงนกไปพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆคนอื่นๆไปดูนกสวยๆด้วยบางทีเราอาจจะได้จินตนาการใหม่ๆในการเลี้ยงนกเหมือนอย่างกับที่บางได้ไปงานประกวดมา ก็ได้พูดคุยได้เจอแล้วก็ทำให้เราได้มาสร้างมิตรภาพร่วมกันถ้าบางไม่ได้ไปงานเราก็คงไม่ได้มายืนคุยกันแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่มันได้มาจากงานประกวด
ใช่
แต่ถ้า วันนั้น บางไม่ได้ไปร่วมงานที่แปดริ้วที่กลุ่มแปดริ้วจัดเนี่ยเราก็อาจจะได้
ใช่ ไม่รู้จักกันใช่ใช่
ไม่ได้รู้จักกันไม่ได้มานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนไม่ได้มาชมนกสวยๆแบบนี้นะครับและสำหรับคนที่
ใช่
กำลังหมดไฟนะครับ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนเลี้ยงนกทุกๆคนนะครับยังไงก็
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งทิ้งนะครับบางคนอาจ จะลดจำนวนก็ไม่ว่ากันเอาที่เหมาะสมนะครับกับตนเองเหมือนอย่างกับที่บางเลี้ยงก็คือนกไม่ได้จำนวนเยอะแต่เราก็เลี้ยงเท่าที่เรามีเวลาแล้วก็เลี้ยงให้มีคุณภาพนะครับฝากเอาไว้อีกหนึ่งฟาร์มนะครับฟาร์มว่า
ใช่ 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 YRW
YRW นะครับจำเอาไว้ให้ดีนะครับนกดีมีคุณภาพต้องที่
ใช่ครับ
YRW นะครับ ก็ขอฝากอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับของครูจากด้วยนะครับยิ้มยกกรงนะครับเป็นแคลเซียม ก้อนนะครับเหมาะสำหรับนกทุกๆสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็น ในนก หงส์หยก ฮอลแลนด์ อังกฤษสายประกวดนะครับหรือว่านกในตระกูลคอนัวก็สามารถกินได้นะครับแล้วก็ฝากกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วด้วยนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ก็หงส์หยกแปดริ้วนะครับก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กับพวกเราง่ายๆก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แค่นี้เองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับบังอาลวีนะครับวันนี้ได้เปิดโอกาสให้เราได้มาพูดคุยมาเยี่ยมชมนกสวยๆนะครับ
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับแล้วก็ไปเจอกับพวกเราในคลิปต่อๆไปว่าเราจะไปที่ฟาร์มใดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ